วันนี้เด็กน้อยงี่เง่านิดหน่อย งอแง เร็ว
เช็ดขี้ตาด้วยนะ อ่ะถือเป๋าด้วยถือเป๋านักเรียน
ถือเองป่ะให้ใครถือ
ไม่ถือ
ไป มาเร็ว วันนี้งอแงนะงี่เง่าหน่อยๆนะวันนี้นะ บอกแล้วอย่านอนดึก สวัสดีค่ะคุณครูยัง สวย
แบมือ อ้าวถู ถู
เป็นไหมเวลาวัดไข้แล้วเป็นไหม ไม่ได้เป็นโควิดนะแต่เป็นเด็กงอแงนะวันนี้นะ ไป สะพายกระเป๋าเองได้ไหม เขาหนักเหรอ ไปหาครูครูอยู่ไหนครู สวัสดีค่ะยังสวัสดีคุณครูก่อนสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นครูเอ็มนะฮะ เป็นครูที่สอนเขาตั้งแต่ชั้น อนุบาล สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ ซึมๆหน่อยเนื่องจากเมื่อคืนนอนดึก วันนี้ก็จะมีเวรทำความสะอาดโรงเรียนกวาดใบไม้นะครับ อยู่กับครูนะลูกนะเดี๋ยวตอนเย็นคุณพ่อมารับนะครับบาย ไปละเข้าโรงเรียนละ